สวัสดีค่ะ ท่อนพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลค่ะ ท่อนพันธุ์ชุดนี้แข็งแรงสมบูรณ์ดีนะคะ ทางสวนตัดจากแปลงต้นพันธุ์ของทางสวนเองค่ะ ตัวนี้มีคุณพี่ท่านหนึ่งนะคะ ติดต่อกับทางสวนเข้ามาเพื่อนำท่อนพันธุ์หญ้าไปปลูก ตัวหญ้าหวานอิสราเอลเขามีโปรตีนสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ถ้าเทียบกับหญ้าสายพันธุ์อื่นๆ เท่ากับว่าโปรตีนของหญ้าสายพันธุ์นี้นะคะ มีเยอะ เตรียมจะส่งให้กับคุณพี่อยู่ที่บ้านหัวดงยางค่ะ ตำบลนาคำ อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี ท่อนพันธุ์สมบูรณ์ดีนะคะ ไม่อ่อนมากจนเกินไป ถ้าลงปลูกแล้วก็ทำให้เกิดการแตก ข้อตาที่ง่ายขึ้นค่ะ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ท่านใดสนใจหรือมีข้อมูลสอบถามค่ะ เกี่ยวกับ ท่อนพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลค่ะ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นหญ้าสายพันธุ์อื่นๆของทางสวนนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถาม ข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้ได้เลยค่ะ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวนค่ะ สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube ค่ะ พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ